สวัสดีเพื่อนๆชาว See the World หากพูดถึงชิ้นส่วนรถยนต์ที่มีความสำคัญต่อการเคลื่อนที่ของรถแล้ว คงไม่มีใครไม่นึกถึงยางรถยนต์อย่างแน่นอนใช่ไหมล่ะ ซึ่งยางรถยนต์นั้นก็จะมีประสิทธิภาพที่แตกต่างกันไปตามลักษณะการใช้งาน อีกทั้งยังมีความหลากหลายของยี่ห้ออีกมากมาย หลายคนคงอาจสงสัยว่าจะซื้อยางรถยนต์แบบไหน จะใช้ยี่ห้ออะไรดี วันนี้ทาง See the World มียี่ห้อยางรถยนต์ยอดนิยมในปี หกสาม มาฝากเพื่อนๆกันทุกคน ลองไปชมกันเลยนะครับ อันดับที่หนึ่ง Bridgestone เริ่มกันที่ยาง Bridgestone ยางสัญชาติญี่ปุ่นที่ได้รับความนิยมจากคนไทยหลายๆคน โดยมีหลายๆเสียงการันตีว่าเป็นยางรถยนต์ที่มีความคงทน โครงสร้างแข็งแรง ยึดเกาะถนนเยี่ยม ทั้งยังขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลอีกต่างหาก อันดับที่สอง มิชลิน มาต่อกันที่ยางสัญชาติฝรั่งเศสอย่างมิชลินที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กัน ด้วยโครงสร้างยางที่ถูกพัฒนาให้มีความทนทาน เพื่อการขับขี่ในระยะทางไกลๆ ทั้งยังมีความทนทานและมีประสิทธิภาพสูงในการประหยัดน้ำมันอีกด้วย อันดับที่สาม Maxxis ทางฝั่งยางรถยนต์ Maxxis ถือเป็นยางรถยนต์อันดับต้นๆของโลก ก็เป็นอีกหนึ่งยางรถยนต์ที่ครองใจคนไทยเช่นกัน ด้วยคุณภาพและสมรรถนะที่โดดเด่น ทั้งยังมีความทนทานและคุ้มค่าคุ้มราคา เรียกว่าเป็นยางรถยนต์ราคาสบายกระเป๋า แต่คุณภาพไม่เป็นสองรองใครแน่นอน อันดับที่สี่ ดันลอป ยางรถยนต์ยี่ห้อดันลอป อีกหนึ่งยางรถยนต์คุณภาพที่ได้รับความนิยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ด้วยคุณภาพมาตรฐานสมรรถนะเยี่ยม ให้ความนุ่มเงียบในขณะขับขี่ แต่ถึงแม้ขับขี่ด้วยความเร็วสูงก็ยังสัมผัสได้ถึงความแข็งแรง ทนทาน ทั้งยังมีอายุการใช้งานที่ยาวนานอีกด้วย อันดับที่ห้า โยโกฮาม่า อีกหนึ่งแบรนด์ยางรถยนต์ระดับท็อปของญี่ปุ่น อย่างยางรถยนต์โยโกฮาม่า ด้วยสมรรถนะการผลิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ ทำให้ยางรถยนต์มีประสิทธิภาพในการขับขี่ได้ดีเยี่ยม เกาะพื้นถนนได้ดี มีความนิ่มนวลในการขับขี่ โดยเฉพาะการขับขี่ในเมือง อันดับที่หก Continental มาทางยางรถยนต์แบรนด์ยุโรปกันบ้างกับ Continental ยางรถยนต์สัญชาติเยอรมัน ยางรถยนต์คุณภาพที่มักติดมากับรถยุโรปประเภทซุปเปอร์คาร์เป็นส่วนใหญ่ ด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว คือมีการผนึกปิดดอกยางรถยนต์ที่เสียหาย สามารถพยุงตัวเองได้ในยามที่ยางแบน ยางรั่ว นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีที่ทำให้ขับขี่นุ่มนวล ลดเสียงจากยางรถยนต์อีกด้วย อันดับที่เจ็ด Goodyear หากพูดถึงยางยี่ห้อ Goodyear แน่นอนว่าคงไม่มีใครไม่รู้จัก เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่มีประวัติมาอย่างยาวนาน ทั้งในประเทศไทยและทั่วโลก ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามีการพัฒนาและคิดค้นนวัตกรรมการผลิตอย่างต่อเนื่อง ทำให้ยางรถยนต์ Goodyear ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ด้วยคุณภาพที่เหมาะสมกับการใช้งานของคนไทย แถมยังมีราคาที่สมเหตุสมผลไม่แพงมากจนเกินไป อันดับที่ แปด D-Stone มากันที่ยางรถยนต์ของคนไทยยี่ห้อคุ้นหูอย่าง D-Stone ที่นอกจากจะมีราคาไม่แพงแล้ว ยังมีประสิทธิภาพในการขับขี่ที่ดีสมกับราคา หากใครต้องการประหยัดเงินในการซื้อยางรถยนต์หรือเปลี่ยนยางรถยนต์ ยี่ห้อนี้ก็ถือได้ว่ามีความนิยมไม่แพ้กัน อันดับที่ เก้า Firestone ยาง Firestone เป็นยางคุณภาพที่ตอบโจทย์ทุกการขับขี่ในชีวิตประจำวัน มีความคล่องตัวสูง และยึดเกาะพื้นถนนได้ดีเยี่ยม ในทุกการขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่นทุกสถานการณ์ อันดับที่ สิบ หลิงหลง มาปิดท้ายกันที่ยางหลิงหลง ยางหลิงหลงเป็นยางแบรนด์จากประเทศจีน ซึ่งเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่ส่งออกขายทั่วโลก และถือเป็นยางระดับสมรรถนะที่ดีเยี่ยม มีความทนทาน จึงเป็นยางที่เหมาะกับรถยนต์ของประเทศไทย ซึ่งมีราคาที่ไม่แพงจนเกินไป เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับยี่ห้อยางรถยนต์ยอดนิยมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เรานำมาฝากกันวันนี้ สำหรับใครที่กำลังมองหายี่ห้อยางรถยนต์ที่เหมาะสมกับรถคู่ใจของคุณ ก็สามารถดูข้อมูลยี่ห้อยางกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม สามารถแสดงความคิดเห็นด้านล่าง และอย่าลืมชมคลิปใหม่ๆของทางช่อง See the World ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ